เมื่อข่าวการปนเปื้อนสารหนูในแม่น้ำกกเริ่มกระจายสู่หมู่บ้าน ที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม
สวัสดีค่ะ
จึงต้องทำหน้าที่ลงพื้นที่คัดกรองความเสี่ยงตามบ้านเรือนทุกหลังในหมู่บ้านที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำกก
จะขออนุญาตสอบถามนิดหน่อยค่ะ ถึงวันนี้เราอยู่เนี่ยเราได้ใจน้ำน้ำก๊กก็ค่ะ
แต่น้ำก๊กนี่อยู่ใกล้อยู่แต่ว่ามันได้ใกล้
อ๋อเราใจน้ำ
แต่น้ำประปา
ภูเขาภูเขาเนาะ แล้วบัดเดี๋ยวนี้จะขอสอบถามมันตี ก็
ใช้ได้ใช้ไหม
ได้ใจน้ำก๊กได้ใจน้ำลอยอ่ะ
ไม่ได้ใช้ จ้ะ
ใจน้ำป่า สอนน้ำมันน้ำบนลอยหมดอ่ะ
ไม่ได้ใช้เนาะ
ได้ใจน้ำก๊ก ลงเหยียบย่ำกาลงเหยียบอ่ะ
อืม
ตอนมีสารพิษเนาะยำกาลงเหยียบน้ำก๊กอ่ะ
จ้ะ ปัจจุบันมีโรคประจำตัวไหม
มีหัวเขาเจ็บไป
การเก็บข้อมูลจากชุมชนตั้งแต่แหล่งน้ำที่ใช้ในการประกอบอาชีพไปจนถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันถูกนำมาเป็นฐานข้อมูลในการประเมินความเสี่ยงเพื่อเฝ้าระวังสุขภาพของชาวบ้านอย่างใกล้ชิด แบบประเมินความเสี่ยงถูกออกแบบมาอย่างเร่งด่วนหลังชาวบ้านบางส่วนเริ่มรับข่าวสารจากพื้นที่ใกล้เคียงที่มีการตรวจพบผู้ป่วยจากสารปนเปื้อนในน้ำ
เดือนหนึ่งกี่ครั้ง
แม้ยังไม่มีรายงานผู้ป่วยในพื้นที่แต่ความเปลี่ยนแปลงก็เริ่มชัดเจนเด็กๆที่เคยใช้แม่น้ำกกเป็นสนามเด็กเล่นตามธรรมชาติวันนี้พากันหลีกเลี่ยงอยู่แต่ในบ้านเพราะกลัวผลกระทบจากน้ำในแม่น้ำ
แล้วใครบอกให้เราไม่ไปเล่นตอนนี้ แม่บอก คุณแม่เป็นอสมด้วย อ๋อ
บอกดีๆหรอ
แล้วอยากกลับไปลงไปเล่นไหมครับ
อยากอยู่อ่ะ
อยาก แล้วที่ไม่ลงไปเล่นเพราะอะไรรู้ไหมครับ
สารหนู
โอ้รู้ด้วยใครรู้จักสารหนูด้วย เขามาตรวจฉี่คุณป้าไปวันไหนบ้าง
อ๋อเพิ่งตรวจไปหนเดียว
อ๋อ
หมออนามัยเรานี่แน่
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อายุหกสิบกว่าแล้วค่ะหกสิบหกแล้วยายอ่ะ
อ๋อ ครับครับเขาตรวจเพราะเรื่องแม่น้ำกกใช่ไหมครับ
แก่ ใช่
มันมีสารปนเปื้อนอย่างเงี้ยนะ
ส่วนเพื่อนแต่ยายก็ไม่ค่อยได้ลง
อืม
เพราะว่าอยู่ปีๆไม่ค่อยได้ลงหรอกเพราะว่าสิบกว่าปีแล้ว
แล้วแล้วไอ้ที่ตกปลาล่ะแปลว่าเมื่อก่อนเคยตกปลาเหรอฮะ
ค่ะเด็กๆเขาตกอยู่
อ๋อตอนนี้ก็ไม่ไม่ตกแล้ว
ไม่กล้าตกแล้ว <laughs> ถ้าตกก็ไปตกในร่องน้ำแถวข้างบ้าน
อ๋อ
มันจะมีปลาตัวเล็กๆอะไร
ไม่ค่ะยังตอนนี้ยังค่ะ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าตอนบอกว่าแม้จะมีผู้มาพบแพทย์ด้วยอาการผิดปกติเช่นเป็นผื่นหรือคันผิวหนังแต่จากการซักประวัติอย่างละเอียดพบว่าส่วนใหญ่ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกี่ยวข้องกับสารหนู แม้จะยังไม่พบผู้ป่วยจากพิษสารหนูเรื้อรังในพื้นที่ท่าตอน แต่หน่วยแพทย์เฉพาะกิจจากกรมควบคุมโรคและกรมอนามัยยังคงลงพื้นที่ต่อเนื่องเพื่อเก็บตัวอย่างปัสสาวะตรวจหาสารหนูในร่างกายและตรวจวิเคราะห์ห่วงโซ่อาหารในชุมชนตลอดระยะเวลาสี่เดือนนี้
เรายังไม่เจอผู้ป่วยที่มีผลกระทบนะคะก็ถ้าเกิดว่ามีอย่างเช่นเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นอาการผื่นคันหรืออะไรแล้วก็ให้การรักษาตามระบบค่ะแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยหลักๆแล้วฟื้นฟูในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นการฟื้นฟูในส่วนของ สภาพจิตใจมากกว่า อ่าค่ะเพราะว่าชาวบ้านแถวนี้เนี่ยอย่างที่แจ้งเนาะช่วงประมาณสงกรานต์เนี่ยค่ะปกติแล้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ่าแต่ว่าในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมาก็คือได้รับผลกระทบในช่วงนี้อ่าในเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจะเป็นการฟื้นฟูในเกี่ยวกับด้านสภาพจิตใจมากกว่าเรารักษาที่ปลายเหตุก็คือดูแลประชาชนในส่วนที่ปลายเหตุแล้วเนี่ยค่ะแต่ว่าปัญหาหลักๆแล้วเนี่ยน่าจะได้ยินจากข่าวคราวอะไรมากมายแล้วปัญหามันไม่ได้เกิดในพื้นที่มันเกิดตั้งแต่นอกพื้นที่นอกประเทศไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ก็คงต้องฝากทางผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องค่ะก็ช่วยกันแก้ไขปัญหาเนี่ยค่ะเพื่อ ลดความประชาชนก็จะได้กลับมาใช้ชีวิตปกติ
ขณะเดียวกันมีหลายหน่วยงานที่ลงพื้นที่เพื่อสุ่มตรวจน้ำประปาตามหมู่บ้านริมแม่น้ำกกตั้งแต่ต้นน้ำไปถึงปลายน้ำจนถึงเดือนกันยายนเพื่อให้แน่ใจว่าน้ำที่ชาวบ้านใช้ยังปลอดภัย แม้ยังไม่มีใครล้มป่วยแต่ความไม่มั่นใจยังคงปกคลุมไปทั้งหมู่บ้าน และถึงแม้ว่าระบบสาธารณสุขจะเป็นปลายทางของการแก้ปัญหา แต่การเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องการสื่อสารเชิงรุกและการร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อปกป้องชีวิตผู้คนที่ผูกพันกับแม่น้ำสายนี้มาตลอดชีวิต วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย พี บี เอส รายงาน